เนย ใช่ สี่ร้อยยี่สิบกรัม หอมไหมได้กลิ่นไหม โอ้สงสัยชอบอย่างนี้ว่ะให้เรียนการงานดีกว่านะ ชอบทำงานที่ทำเรียน นี่หวานหวานสูงสูงกว่าหมดแล้ว ทีนี้ ฝนตอกไข่มาให้หน่อย อ่าดูเดี๋ยวแม่จะตอกไข่นะ ไข่เออเอ๊ อ่า พอพอไม่จับแล้วลูกพอแล้วลูก เข้ามาป่ะน่ะ ยัง โอ้โอ้อ่าเออดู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 เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอาลูกไปน้อยหมดดิอ่ะทีนี้ก็พาดออกมาพาดออกมาห่างๆนี้ก็ได้ใส่ ดูห่าง เด็กๆดูนะลูกมาดูมาดู จะได้ใส่ โอ้ได้เยอะนะเนี่ยน่าจะอบหลายรอบ เออทำเป็นหวาทิวเก่งเก่งเก่งทำลูกต่อไปเลยลูกช่วยครูปุ๊ นั่นแหละเก่งมาก เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมลูกเยี่ยม สอบประสาทสัมผัสก่อนเราลองดมก่อน เป็นยังไงคะหอมอ้าวทีนี้ ลองชิมเลยกัดเลย แล้วบอกคุณครูนะว่าเป็นยังไงคะ อะไรคะ จริงไหม คุกกี้ที่พวกเราช่วยกันทำเองใช่ไหม มันมีรสชาติเป็นยังไงบ้างบอกคุณครูสิ หึ เป็นยังไงบ้าง หวานไหม หอมไหมคะ มันไหม มัน